เชื้อไวรัสโควิด-19 นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายสายพันธุ์มากๆนะครับเพราะว่าการที่ไวรัสครั้งหนึ่งเนี่ยเขาแบ่งตัวในเซลล์ของเรานะครับเขาจะมีการเหมือน Copy นะครับเหมือนเครื่อง Copy ที่จะถ่ายเอกสารตัวเอง ซึ่งแต่ละครั้งเนี่ยนะครับจะสามารถเกิดการผิดพลาดได้นะครับก็อาจจะมีบางครั้งอาจจะไม่มีผลอะไรเลยนะครับบางครั้งไวรัสอาจจะอ่อนแอขึ้นนะครับแต่บางครั้งเนี่ยถ้าการถ่ายเอกสารนั้นมันผิดพลาดนะครับทำให้จุด ที่กลายพันธุ์นะครับไปเป็นจุดที่สำคัญ เช่นเจ้าตัวแหลมหนามนะครับพวก spike protein นะครับหรือว่าพวกจุดที่ร่างกายของเราเนี่ยนะครับจะมาต่อสู้กับเขานะครับพอเกิดสิ่งนี้ขึ้นนะครับเลยทำให้เกิดพันธุ์ต่างๆ ที่เราได้ยินกันมาในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เซาท์แอฟริกาหรือว่าแอฟริกาใต้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์บราซิลนะครับหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์มาใหม่เลยก็คือสายพันธุ์อินเดีย แล้วก็ยังมีอีกเยอะนะครับเช่นสายพันธุ์แคลิฟอร์เนีย แต่วันนี้นะครับหมอโอ๊คอยากจะมาพูดถึงสายพันธุ์ที่กำลังระบาดหนักในประเทศไทยตอนนี้นะครับนั่นก็คือสายพันธุ์อังกฤษ สายพันธุ์อังกฤษเนี่ยนะครับเป็นสายพันธุ์ที่กลายพันธุ์นะครับมาจากสายพันธุ์จีนตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับซึ่งสายพันธุ์อังกฤษนะครับถือว่าเป็น variant of concern หรือภาษาไทยก็แปลว่าเป็นสายพันธุ์ที่ต้องเฝ้าระวังและต้องจับตามอง เพราะว่าเขามีการกลายพันธุ์ที่จุดจุดหนึ่งนะครับของ receptor binding domain receptor binding domain หรือ RBD นี้นะครับคือเจ้าโปรตีนหนามนะครับที่จะมาคอยจับกับเซลล์ของเรานะครับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ทำให้โปรตีนหนามของเขาเนี่ยนะครับปกติแล้วก่อนที่เขาจะกลายพันธุ์เขาปิด แต่พอเขากลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์อังกฤษเนี่ยเขาเปิดมากขึ้น ให้เพื่อนๆจินตนาการง่ายๆเหมือนดอกไม้ที่ยังไม่บานนะครับแล้วดอกไม้ที่บานไปแล้ว สายพันธุ์อังกฤษเนี่ยเหมือนดอกไม้ที่บานไปแล้วเขาจะมีส่วนที่จะสามารถไปจับกับเซลล์ของมนุษย์เรานะครับทำให้เขาแพร่เชื้อได้เร็วขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วสายพันธุ์อังกฤษก็ยังแบ่งลงย่อยไปได้อีกนะครับเป็นสายพันธุ์ของบริสตอลนะครับแล้วก็ของลิเวอร์พูลที่อาจจะมีการกลายพันธุ์อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับเป็นอีกตำแหน่งหนึ่งชื่อว่า E484K นะครับซึ่งตำแหน่งนี้จะทำให้ภูมิคุ้มกันหรือว่าแอนติบอดีของเราเนี่ยจับได้ยากนะครับทำให้ไวรัสอาจจะหลบภูมิคุ้มกัน หรือเราอาจจะเป็นรอยโรคได้หนักขึ้นนะครับบวกกับที่ว่าเชื้อนั้นแพร่ได้เร็วขึ้นครับความแตกต่างของการกลายพันธุ์ของแต่ละสายพันธุ์เนี่ยคือจริง ๆ แล้วถ้าอยากรู้เลยนะครับก็ต้องไปดูรหัสพันธุศาสตร์นะครับหรือรหัสพันธุกรรมว่าเขามีการเปลี่ยน genetic code ตรงไหนนะครับที่ตำแหน่งอะไรของไวรัสนะครับบางจุดก็จะเป็นที่ตำแหน่งของ receptor นะครับหรือว่าเจ้า spike protein นะครับหรือว่าโปรตีนหนามเอง บางจุดอาจจะเป็นที่ตำแหน่งที่แอนติบอดีของเราจะมาจับนะครับหรือบางจุดอาจจะเป็นจุดที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยนะครับแต่จุด 2 จุดนี้นะครับหมออยากจะให้ความสำคัญก็คือจุดที่หนามแหลมนะครับหรือว่า spike protein เนี่ยที่จะไปจับกับเซลล์มนุษย์แล้วอีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่ภูมิคุ้มกันของเราจะไปจับและยับยั้งเชื้อนะครับหากเกิดการกลายพันธุ์ในจุดต่างๆ เหล่านี้จะทำให้การกลายพันธุ์เนี่ยน่ากลัวนะครับซึ่งในอนาคตผมก็ยังบอกไม่ได้ครับว่ามันจะกลายพันธุ์เป็นยังไงอีก สายพันธุ์อังกฤษนะครับรุนแรงกว่าสายพันธุ์เดิมตรงที่ว่าข้อที่ 1 เลยก็คือเขาแพร่ได้เร็วกว่า ในที่นี้หมายความว่าเขาไม่จำเป็นต้องใช้จำนวนเชื้อ นะครับที่เท่าเดิมเขาก็สามารถแพร่นะครับแพร่เชื้อได้เร็วกว่า ข้อที่ 2 ก็คือเขาอาจจะมีทำให้เราเนี่ยมีรอยโรคที่รุนแรงมากขึ้น เนื่องจากว่าการกลายพันธุ์เนี่ยมันไปหยุดจุดที่เจ้าตัวไวรัสเนี่ยจะหลบภูมิคุ้มกัน หรือว่าหลบแอนติบอดีของเราได้ทำให้หากเราติดสายพันธุ์นั้นๆเข้ามาเนี่ยนะครับเราอาจจะมีโรครุนแรงนะครับป่วยนานอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนมากขึ้นนะครับหรือว่าเราอาจจะไม่ต้องรับเชื้อในปริมาณมาก เราก็มีรอยโรคได้รุนแรงได้นะครับ